เวลา สิบห้านาฬิกาเก้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระสุริโยไทยทุ่งมะขามหย่องอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทรงเปิดงานรณรงค์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตข้าวระดับประเทศเนื่องในวันข้าวและชาวนาแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณด้วยวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ไปทอดพระเนตรกิจการของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และทรงหว่านข้าวในแปลงนาของมหาวิทยาลัย คณะรัฐมนตรีจึงมีมติให้วันที่ ห้า มิถุนายนของทุกปีเป็นวันข้าวและชาวนาแห่งชาติ และปีนี้ได้จัดขึ้นในแนวคิด เก้าสิบ พรรษาชาวนาวิถีใหม่ก้าวไกลด้วยพระบารมีเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษาและให้ประชาชนตระหนักถึงความสำคัญของข้าวพร้อมเผยแพร่องค์ความรู้เทคโนโลยีการผลิตข้าวแบบครบวงจร ในการนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการด้านข้าวอาทิ นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเกี่ยวข้าวในแปลงนาบริเวณทุ่งมะขามหย่องพร้อมพระราชทานเมล็ดข้าวเพื่อใช้ในพระราชพิธีพืชมงคล จรดพระนางคันแรกนาขวัญปัจจุบันเป็นแปลงนาส่วนพระองค์และได้รับพระบรมราชานุญาตให้ดำเนินโครงการส่งเสริมอาชีพปลูกข้าวนาปีอย่างต่อเนื่อง นิทรรศการโครงการฟาร์มตัวอย่างอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง นิทรรศการพันธุ์ข้าวพื้นเมืองเฉลิมพระเกียรติอาทิพันธุ์ข้าวอยุธยาหนึ่งเป็นพันธุ์ข้าวน้ำลึกให้ผลผลิตสูงถึง แปดร้อยสี่สิบสอง กิโลกรัมต่อไร่ต้านทานศัตรูพืชสามารถนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เส้นได้ดี นิทรรศการด้านนวัตกรรมอาทิแอปพลิเคชันตัดสินใจจะเป็นตัวช่วยให้ชาวนาวางแผนก่อนเพาะปลูกข้าวและช่วยคาดการณ์สถานการณ์ภัยแล้งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต นิทรรศการโดรนทางการเกษตรสำหรับการหว่านปุ๋ยในนาข้าวเพิ่มความสะดวกรวดเร็วสม่ำเสมอและต่อเนื่องใช้แรงงานคนน้อยมีประสิทธิภาพความแม่นยำสูงลดการเหยียบย่ำในแปลงนาสามารถหว่านเมล็ดข้าวหนึ่งไร่ใช้เวลาเพียง สี่ นาที ผู้สนใจสามารถเข้าร่วมงานได้ระหว่างวันที่ สี่ถึงหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และในอีก สาม ภูมิภาคประกอบด้วยภาคใต้ที่โรงเรียนบ้านกระอานอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ศูนย์วิจัยข้าวอุบลราชธานี ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และภาคเหนือที่ศูนย์วิจัยข้าวเชียงราย ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า